สวัสดีครับนพ
สวัสดีครับพี่มนต์สวัสดีครับไบรท์สัปดาห์ที่แล้วก็ตลาดตอบสนองในเชิงบวกกับผลการเลือกตั้งได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับก็ปรับตัวขึ้นแรงถึงกว่า 5% ก็ทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบ 14 เดือน แล้วก็ทะลุระดับ 1,400 จุดขึ้นมานะครับก็หลักๆมาจากแรงขับเคลื่อนของนักทุนต่างชาตินะครับที่เงินไหลเข้าเป็นเดือนที่ 3 ติดต่อกันครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยซื้อสุทธิไปมากถึง 30,000 ล้านบาท คาดหวังเชิงบวกกับเรื่องของเสถียรภาพรัฐบาลใหม่น่าจะมีเสถียรภาพสูงนะครับแล้วก็รวมถึงความต่อเนื่องของนโยบายในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ล่าสุดก็มีความคืบหน้าเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาเริ่มจับมือกับพรรคเพื่อไทยก็ได้รัฐบาลณตอนนี้เนี่ยก็270แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเอาพรรคอื่นๆมาด้วยก็น่าจะได้มากกว่า290เสียงแล้วถึงแม้ว่าจะไม่รวมพรรคกล้าธรรมก็ตามนะครับสำหรับแนวโน้มในสัปดาห์นี้เนี่ยเรามอง SET Index เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะพักฐานนะครับ ประเด็นแรกก็เพราะว่าเขาขึ้นมาเนี่ย5สัปดาห์ติดต่อกันรวมกว่า200จุดเนี่ย มันเกิดสัญญาณที่เรียกว่า overbought นะครับก็ทั้งในแง่ของ daily chart แล้วก็ weekly chart ซึ่งผมไม่เคยเห็นมาตั้งแต่ปี 2018 ครับเพราะฉะนั้นก็มีความเสี่ยงที่น่าจะมีการพักตัวเพื่อลดความร้อนแรงลงนะครับประการที่2เนี่ยสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ตรุษจีนด้วยก็น่าจะทำให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ย เม็ดเงินของนักลงทุนต่างชาติอาจจะแผ่วลงนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ประกอบกับเรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องของบัตรเลือกตั้งนะครับที่มีเรื่องของบาร์โค้ดอันนี้ก็อาจจะสร้างความกังวลเกี่ยวกับนักลงทุนว่าอาจจะทำให้การรับรองผลของกกต.เนี่ยมีความล่าช้าแล้วก็ทำให้การจัดตั้งรัฐบาลมีความล่าช้านะครับอันนี้ก็ต้องติดตามในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมต่อไปว่าจะออกมาเป็นอย่างไรแต่ว่าในมุมมองของเราเนี่ยก็คาดว่าจะไม่ถึงขั้นร้ายแรงถึงขั้นต้องมีการเลือกตั้งใหม่นะครับเมื่อกี้พี่มนต์ก็คงจะพูดไปบ้างแล้วนะครับสำหรับแนวรับในสัปดาห์นี้เราประเมินไว้ที่ 1,400 และ 1,380 นะครับก็เน้นที่ 1,400 จุดมากกว่าคิดว่าตลาดเนี่ยน่าจะรับได้นะครับแถว 1,400 จุดส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,460 ครับในกรณีที่เซ็ตเนี่ยหลุด 1,400 ก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนที่ไม่ดีในระยะสั้นนะครับสำหรับ Sector Rotation แล้วก็ Money Flow Analysis เนี่ยก็เรามอง sector ที่มีสัญญาณในเชิงบวกแล้วก็ในแง่ของราคาแล้วก็มี volume เข้าเนี่ยน่าจะทำให้ sector เหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะ outperform กว่าตลาดได้นะครับ ได้แก่ sector finance property แล้วก็ tourism ครับราคามีโอกาสที่จะ outperform ในระยะสั้น แต่สำหรับ sector ที่อาจจะ underperform เนี่ยก็จะเป็น sector ที่ agri อิเล็กทรอนแล้วก็ตัว food นะครับ สำหรับหุ้นเด่นประจำสัปดาห์นะครับก็เรามองหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กน่าจะเริ่มเคลื่อนไหวดีกว่าตลาดได้มากขึ้นนะครับถ้าสังเกตเนี่ยในช่วงท้ายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเริ่มเห็นเม็ดเงินเนี่ยกระจายไปสู่หุ้นนอกกลุ่ม Set 50 มากขึ้นนะครับก็น่าจะเป็นผลดีแล้วก็ประกอบกับสัปดาห์นี้เนี่ยแนวโน้มน่าจะชะลอตัวหุ้นขนาดกลางขนาดใหญ่น่าจะพักตัวแต่ว่าหุ้นขนาดเล็กเนี่ยอาจจะสร้างสีสันได้นะครับเราแนะนำตัว BBIK นะครับ BBIK เนี่ยก็เรามีการปรับคำแนะนำขึ้นเป็นซื้อในสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่เราทราบผลการเลือกตั้งชี้ว่ารัฐบาลน่าจะมีเสถียรภาพนะครับก็น่าจะดีต่อแนวโน้มการลงทุนงาน Virtual Banking เนี่ยก็น่าจะกำลังเร่งตัวขึ้นครับผมสำหรับแนวโน้มกำไรในไตรมาส 4 เนี่ย น่าจะเริ่มออกมาฟื้นตัว quarter quarter นะครับก็จะออกในสัปดาห์นี้นะครับวันที่ 19 กุมภาพันธ์แล้วก็มีโอกาสที่จะทำ M&A ในอนาคตด้วยเราให้ราคาเป้าหมายเชิงกลยุทธ์อยู่ที่ 19.3 ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ 16.8 ครับ อีกตัวหนึ่งพี่มนต์ก็พูดไปแล้วนะครับก็คือ ONEE วันนี้เรามีการปรับคำแนะนำขึ้นจากขายเป็นซื้อเลยนะครับก็หลักๆมาจากเรื่องของแนวโน้มกำไรปีนี้ที่จะฟื้นตัว ได้ดีนะครับแล้วก็มีเงินปันผลที่ค่อนข้างดีด้วย 7-8% ต่อปีในแง่ของตัว PE ก็แค่ 11 เท่าปีนี้เราให้ราคาเป้าหมายเชิงกลยุทธ์นะครับอยู่ที่2บาท56 สตางค์แล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่2บาท28 สตางค์ครับสำหรับผลตอบแทนของหุ้นเด่นประจำสัปดาห์ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตัว CRC นะครับก็ราคาถึงเป้าหมายให้ผลตอบแทนอยู่ที่ 7.5% พระราม 9 นะครับให้ผลตอบแทนอยู่ที่ 3.5% ถึงแม้ว่า Set Index ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะให้ผลตอบแทนค่อนข้างสูงเลยนะครับ 5.6% แต่ของเราก็ไม่แพ้กันครับให้ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ 5.5% ครับสำหรับปัจจัยที่น่าติดตามนะครับสัปดาห์นี้เนี่ยอาจจะเงียบเหงานิดนึงนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นภูมิภาคหลายแห่งเนี่ยเขาจะปิดทำการในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ ประเด็นเรื่องของการเมืองนะครับ เรื่องของบาร์โค้ดบัตรเลือกตั้งเนี่ยก็มีการไปยื่นศาลปกครองแล้วก็ต้องติดตามนะครับว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับแล้วก็ประเด็นในเรื่องของการทยอยประกาศผลประกอบการของ Real Sector เนี่ยสัปดาห์นี้ก็จะมีมากขึ้นตัวใหญ่ๆอย่างเช่นตัวปตท.ตัว Gulf ตัว True ตัว CPX ตัว BH MTC ติดล้อนะครับเป็นต้นนะครับส่วนท้ายสัปดาห์จะมีเรื่องของ FTSE Review นะครับก็จะเปิดเผยวันศุกร์ครับผมในแง่ของตัวเลขเศรษฐกิจไทยจะมีตัวเลข GDP ไตรมาสนี้นะครับ เปิดเผยวันนี้นะครับก็เป็นไตรมาสที่ 4ซึ่งจะเปิดเผยพร้อมกับตัวเลข GDP ของญี่ปุ่นด้วยนะครับก็ตลาดก็คาดว่าจะโตอยู่ในช่วงของ 2 ถึง 2.2% สำหรับปีนี้ส่วน Tisco East U เนี่ยคาดว่า GDP ไทยปีนี้ จะโต 1.6% จากปีที่แล้วปี 2025 เนี่ยจะโต 2% นะครับในต่างประเทศหลายแห่งเนี่ยจะมีการเปิดเผยผลผลิตภาคอุตสาหกรรมครับอย่างเช่นตัวญี่ปุ่น ยุโรปแล้วก็ตัวสหรัฐนะครับสำหรับญี่ปุ่นเนี่ยแล้วก็ยุโรปเนี่ยจะเปิดเผยวันนี้นะครับวันที่ 16 กุมภาพันธ์แต่ว่าของสหรัฐเนี่ยจะเปิดเผยวันที่ 18 กุมภาพันธ์ สำหรับตัวเลข PMI ภาคการผลิตเบื้องต้นแล้วก็ภาคบริการเบื้องต้นในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะมีการเปิดเผยในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ครับของหลายประเทศเลย ส่วนของสหรัฐเนี่ยที่น่าสนใจมีรายงานการประชุมเฟดครั้งก่อนนะครับจะเปิดเผยวันที่ 18 กุมภาพันธ์แล้วก็มีตัว PCE เป็น Core PCE ของสหรัฐนะครับเปิดเผยวันศุกร์ครับผมวันที่ 20 กุมภาพันธ์ซึ่งถ้าออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ก็จะเพิ่มน้ำหนักเกี่ยวกับที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยได้มากขึ้นนะครับสำหรับสหภาพยุโรปเนี่ยในสัปดาห์นี้จะมีดัชนีความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจนะครับของสถาบัน Steel Survey ในเดือนกุมภาพันธ์อันนี้เปิดเผยวันที่ 17 กุมภาพันธ์ครับในฝั่งของจีนผมเรียนไปแล้วนะครับว่าจะมีตัวเลข GDP ไตรมาส 4 เหมือนของไทยที่จะเปิดเผยวันนี้แล้วของญี่ปุ่นเนี่ยจะมีตัวเลขเงินเฟ้อด้วยนะครับเปิดเผยวันที่ 20 กุมภาพันธ์ครับก็ของผมมีประมาณนี้ครับ